หลังจากที่โกลเด้นบอยหรือรูปหล่อสำริดพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ได้มีการเดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้มีปฏิกิริยาโดยทันทีจากชาวกัมพูชาในกรณีนี้ ซึ่งนอกเหนือจากการแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากในเรื่องนี้แล้ว ก็เกิดประเด็นการเคลมกันขนาดใหญ่ แล้วรวมถึงคำถามในหมู่ชาวกัมพูชาว่า เพราะเหตุใดกัมพูชาถึงไม่สามารถรักษาศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ที่อยู่ในประเทศตัวเองได้ คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม 5 วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 หลังจากที่โกลเด้นบอยหรือว่ารูปหล่อสำริดพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 พร้อมด้วยเทวรูปสตรีพนมมือได้มีการเดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย โดยพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 หรือว่าโกลเด้นบอยแห่งอาณาจักรขอมโบราณ ได้หายสาบสูญจากประเทศไทยไปกว่า 60 ปี โดยจากจารึกปราสาทพระขันได้กล่าวว่า พระองค์ทรงครองราชย์ที่เมืองศรียโสธรปุระ โดยพระองค์มีหลานคือพระเจ้าสุริยะวรมันที่ 2 ซึ่งเป็นผู้สร้างนครวัด โดยรูปหล่อสำริดโกลเด้นบอยดังกล่าวนะครับ ถูกค้นพบที่บ้านยางโป่งสะเดาอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ และยังได้มีการสันนิษฐานว่าพื้นที่แถบนี้อาจจะเป็นศูนย์กลางอำนาจของราชวงศ์มหิธรปุระ เพราะบริเวณดังกล่าวยังปรากฏประติมากรรมมากมายที่อยู่ในกลุ่มประติมากรรมสำริด ซึ่งจากเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีปฏิกิริยาโดยทันทีจากชาวกัมพูชาในเรื่องนี้ ซึ่งที่ผ่านมาจากการที่โกลเด้นบอยได้มีการจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เมตกรุงนิวยอร์กก็ได้มีท่าทีจากชาวกัมพูชามาโดยตลอด ถึงความต้องการของชาวกัมพูชาต่อรูปหล่อสำริดนี้ ถึงแม้ว่ารูปหล่อสำริดดังกล่าวจะถูกค้นพบในประเทศไทยก็ตาม โดยชาวกัมพูชาได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ โดยเฉพาะทางฝั่งไทยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเพจข่าวสดภาคภาษาอังกฤษ ซึ่งได้มีการรายงานข่าวของการที่โกลเด้นบอยได้นำมาแสดงที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ซึ่งก็ได้มีชาวกัมพูชาเป็นจำนวนมากเข้ามาแสดงความไม่พอใจ นอกจากนี้นะครับ ทางเพจของกัมพูชาอย่าง eBook Cambodia ก็ได้มีการลงเรื่องราวดังกล่าว แล้วก็ได้มีการแสดงความรู้สึกถึงเรื่องนี้ โดยได้มีการบอกว่าประเทศไทยได้โกลเด้นบอยไป เพราะว่าประเทศไทยนั้นฉวยโอกาสในขณะที่กัมพูชามีความวุ่นวายและสงครามในประเทศ โดยทาง eBook Cambodia ได้มีการบอกว่า ศิลปะเขมร ราชาแห่งเขมรบนอาณาเขตประเทศไทย มันเป็นเพราะสงครามในปี 1975 ที่ประเทศเราวุ่นวาย นักฉวยโอกาสก็เลยขโมยรูปหล่อนี้ไปขายให้กับต่างชาติ สงครามในเขมรกินเวลากว่า 30 ปี กว่าที่เราจะจัดระเบียบสังคมได้เหมือนในทุกวันนี้ ลองคิดดูว่าการที่ประเทศเราจะมั่นคงเหมือนตอนนี้มันยากมาก เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่จะต้องขยันเรียน เจ็บก็ต้องศึกษาและพัฒนาตัวเอง ให้เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีความรู้และใจรักชาติรักแผ่นดินเกิด และนอกจากนี้นะครับยังมีเพจของชาวกัมพูชาที่ใช้ชื่อว่าทาราออม ซึ่งเจ้านี้ถือว่าเป็นเจ้าประจำในการเคลมวัฒนธรรมไทยเหมือนกันนะครับ โดยเขาได้มีการระบุข้อความไว้ว่า จริงๆแล้วมันชัดเจนว่านี่คือศิลปะเขมรในประเทศไทย แล้วอะไรคือหลักการของพิพิธภัณฑ์อเมริกัน ที่เขาบอกว่าวัตถุต่างๆจะต้องถูกนำกลับไปยังประเทศที่ค้นพบ ถึงแม้ว่าจะเป็นศิลปะกัมพูชาก็ตาม เพราะประเทศไทยอ้างว่ารูปปั้นนี้อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์มาก่อน ผมเข้าใจว่านักประวัติศาสตร์ไทยและนักโบราณคดีไทยยอมรับวัฒนธรรมเขมร แต่พวกเขาได้รับแรงกดดันจากสังคมไทยที่ยืนกรานจะเป็นเจ้าโลก และชาวกัมพูชาท่านนี้ยังได้มีการระบุเพิ่มเติมด้วยนะครับว่า พิพิธภัณฑ์ของสยามนั้นมีแต่ศิลปะของเขมร เอาละครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชากัน เราจะมาฟังความคิดเห็นจากเพจข่าวสดอังกฤษซึ่งได้มีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกว่า 1,700 ความคิดเห็น และรวมถึงมีการแชร์ไปกว่า 307 ครั้ง ณ ขณะที่กำลังมีการแปลนะครับ โดยทางแอดมินขอเริ่มต้นด้วยความคิดเห็นของชาวไทย ซึ่งได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นที่แอดมินคิดว่าน่าสนใจมากนะครับ โดยปัจจุบันนะครับ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ก็ปรากฏเป็นจำนวนมาก แต่ว่าก็ยังไม่ได้รับการยอมรับจากชาวกัมพูชา และรวมถึงนักวิชาการไทยบางส่วนที่ยังยึดติดกับตำราแบบเดิมๆอยู่ โดยชาวไทยท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า อารยธรรมของโบราณมีต้นกำเนิดบนที่ราบสูงของประเทศไทยในปัจจุบัน วัฒนธรรมที่ก้าวหน้าจึงแพร่กระจายอิทธิพลไปยังเสียมราฐ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนไทยในสมัยโบราณ นครวัดซึ่งมักจะมีภาพธงชาติกัมพูชาถูกสร้างขึ้นภายใต้พระราชอาณาจักรของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่สุริยะวรมันที่2สิ่งที่น่าสนใจก็คือชาวเขมรเองก็มีฐานะทางเศรษฐกิจและสังคมที่ต่ำกว่าในอาณาจักรของตัวเองโดยการเป็นแรงงาน ในขณะที่มีการขุดค้นทางโบราณคดีเพิ่มขึ้นเพื่อเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติม หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าที่ราบสูงไทยเป็นแหล่งกำเนิดบรรพบุรุษของอารยธรรมขอมก่อนที่ขยายตัวไปยังภูมิภาคใกล้เคียงเช่นเสียมราฐ ความยิ่งใหญ่ของนครวัดเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงอัจฉริยภาพเชิงสร้างสรรค์ของกษัตริย์ขอมผู้ยิ่งใหญ่ที่สามารถสร้างโครงสร้างสิ่งสักการะที่มหึมาได้ขนาดนี้ เอาละครับเรามาฟังบางส่วนของความคิดเห็นของชาวกัมพูชากัน ชาวกัมพูชาท่านแรกครับเขาบอกว่าศิลปะเขมรอันสวยงามรักและเคารพ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้มีชาวไทยท่านหนึ่งได้เข้าไปตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่า ใช้สมองในการศึกษาเยอะๆแตงหวานคงน้ำตาไหลอุตส่าห์ปลดปล่อยจากการเป็นทาสแต่ลูกหลานอยากจะกลับไปเป็นทาสต่อ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับชาวกัมพูชาท่านนี้ได้มีการพูดถึงพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครนะครับ พิพิธภัณฑ์ไทยแห่งนี้ก็เป็นแค่ที่เก็บของโบราณของเขมรถ้าไม่มีของเขมรโบราณตั้งอยู่ก็แค่อาคารธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรน่าสนใจ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับก็ได้มีชาวไทยเข้าไปตอบกลับหลายท่านนะครับเขาบอกว่าอย่าร้องไห้ไปเลยเพื่อนเขมรเป็นเมืองขึ้นของไทยมากว่า400ปี ชาวไทยอีกท่านหนึ่งที่ได้เข้าไปตอบกลับนะครับเขาบอกว่าผมคิดว่าไทยไม่ได้ขโมยหรอกอเมริกาคืนให้ไทยเพราะว่าค้นพบในไทยนั่นหมายความว่าเขมรเป็นเมืองขึ้นของไทยมาตั้งแต่อดีต มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวกัมพูชาท่านนี้เขาบอกว่า ชาวต่างชาติก็เหมือนกับพวกสยามที่รักวัฒนธรรมเขมรจริงๆแม้พวกเขาจะพยายามแสดงให้เห็นว่ามันเป็นของพวกเขาแต่ก็ระบุอย่างชัดเจนว่าเป็นศิลปะของเขมรโอ้พระเจ้าผมไม่เคยเห็นคนไร้ยางอายอย่างนี้มาก่อน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวกัมพูชาท่านนี้เขาบอกว่าประเทศไทยเรียกว่าโกลเด้นบอยชื่อเล่นน่ารักมากแต่ว่านี่คือกษัตริย์แห่งเขมรชื่อจริงของเขาก็คือชัยวรมัน ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับมีชาวไทยท่านหนึ่งเข้าไปตอบกลับพร้อมกับการเอารูปพระเจ้าแตงหวานไปแปะนะครับโดยเขาได้มีการระบุข้อความว่า นี่แหละคือกษัตริย์ของเขมรพวกเขามาจากชวาเพื่อเป็นทาสแรงงานในการสร้างปราสาทหินและปัจจุบันก็อาศัยอยู่ในกัมพูชาโกลเด้นบอยเป็นราชาแห่งขอมที่มาจากอินเดียตอนใต้และแผ่อิทธิพลเข้ามาในภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยในภาษาเขมรมีคำว่ากมีซึ่งแปลว่าแรงงานส่วนขอมนั้นเป็นชนชั้นกษัตริย์ชนชั้นเจ้านาย มีชาวไทยอีกท่านที่ได้เข้าไปตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าเขมรเรียกสิ่งนี้ว่าพระศิวะจนกระทั่งเรียกตามคนไทยว่าชัยวรมันพิพิธภัณฑ์เมตรเรียกสิ่งนี้ว่าโกลเด้นบอยโรงเรียนในกัมพูชาไม่มีมาตรฐานในระดับสากล ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชาครับท่านนี้เขาบอกว่า มันคือการโจรกรรมและคุณก็สามารถสร้างรายได้จากมันเงินทั้งหมดควรส่งคืนให้กับเจ้าของโดยชอบธรรมความคิดเห็นชาวกัมพูชาท่านต่อไปครับศิลปะเขมรจริงๆแล้วมันเป็นรูปปั้นของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ของเราไม่ใช่แค่งานศิลปะธรรมดาธรรมดาแต่อยากจะถามว่าทำไมถึงมาอยู่ประเทศไทยได้ เอาละครับเราจะมาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวไทยที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับโดยท่านนี้เขาบอกว่าเขมรเคลมไม่เน้นพัฒนาเอาเวลาที่คอยเคลมวัฒนธรรมของประเทศอื่นไปพัฒนาประเทศตัวเองจะดีกว่านะ ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ